ว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอันหนึ่งนะครับของเราชาวอีสานนะครับที่เราจะร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนี้กันต่อไปครับคุณเอกครับ
ค่ะนำมาด้วยน้องๆนางรำนะคะไม่ว่าจะเป็นนางรำแล้วก็ขบวนเพลงต่างๆนะคะเดินทางเคลื่อนเข้ามาสู่อุโมงค์ไฟนะคะเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะยืนขึ้นนะคะเพื่อที่จะปรบมือต้อนรับให้กับผู้เกษียณทั้งสี่ท่านนะคะท่านศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู
ท่านเวียงชัยแก้วพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู
ท่านธนบดีฝายโยธาปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำภู
ท่านอุดมจิตจันตะผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ท่านแรกโบกมือมาแล้วค่ะนะคะ
มาแล้วครับ
พี่เวียงหวังของเรานะคะ
โอ้ครับ สวยสง่านะครับสมศักดิ์ศรีทุกทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะนำทีมมาโดยนะคะท่านศิวพร ฉั่วสวัสดิ์นะคะพร้อมด้วยท่านที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภูคู่สมรสท่านมานะ
ครับ
ฉั่วสวัสดิ์ค่ะแล้วก็อีกสองท่านนะคะตามมาค่ะ
เสียงตบมือดังๆต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสี่ท่านด้วยครับ
ตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปจิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจรัตรวิสเมยขะคันทัพพนาคาม ติทันตาสันติเจยังมุนิวะระวจนังสาธาโวเมสุนันตุ อายจนะกโรอายัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพร้อม พระธรรมพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เรามีดีใด มีน้ำใจ แก่คน
ไป ไปไม่
ผมมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจากตาเมืองลาว หรือมนพญานาคยักษ์พาให้มาใกล้องค์ ใจสองเฮา โขงเป็นพยานใจฮักใจบ่มีเจ้าฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผูกแขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา